สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมา ชมงานแก้กันหน่อย
ฝากถึงช่างโบ้ด้วยเสียงอะไรดังเนี่ย
เสียงอะไรดังอ่ะ
ไปถึงนี่มันไปเลย
เดี๋ยวโทรตาม มันมีเสียงผิดปกตินะครับท่านผู้ชม
ไม่ปกติครับ
ก็จะมาแก้งานด้วยนะครับ เสียงมันผิดปกติ มันดังฮือๆไงเจ้าคนเนาะ อ่า ฝากช่างโบหน่อย เดี๋ยวโทรหามาต้องให้มาดูแล้วครับผิดปกตินี่มาเรามาทำงานแก้นะครับ เอาล่องให้ตรงเอาทางนู้นเป็นหลักนะครับอ่ะเดี๋ยวทำงานก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เนี่ยบริเวณบริเวณนี้นะครับชายป่าเนี่ย ป่ามะม่วงเนี่ยแล้วก็สวนปาล์มเนี่ยนะครับ อ่าเป็นพื้นพื้นที่สี่เหลี่ยมค้างหมูที่นี่มันไม่ตรงนี่เราจะดัดให้มันตรงสวยๆหน่อยนะครับ อ่ามาแก้ให้นะครับ อ่ะงานเข้าอีกหรือเปล่านี่ แม่ อ่าเดี๋ยวก็ งานนี้เสร็จนะครับแล้วก็ น่าจะมีการแก้ไข อ่าเครื่องยนต์กันอีกสักครั้งนะครับ จะโดนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ เสียงมันผิดปกติ เดี๋ยวแก้งานเสร็จแล้วไปที่บ้านนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมผลงานกันก่อน เนี่ยครับเรามาเสียเวลาตรงนี้ตั้งนานตรงที่ปลูกบ้านเก่านะครับ อ่าแต่ว่าถือว่ายังวิ่งขึ้นนะครับ นี่บริเวณที่ปลูกบ้านเก่าครับดินแน่นมาก ไม่บอกเรานะครับว่าเป็นลักษณะดินอย่างนี้เราจะได้ผ่านสามมาก็จบเลย มาเสียเวลาตั้งครึ่งค่อนวันนะครับเฉพาะตรงนี้นะคืองานนี่ อ่า เออนี่อย่างนี้ค่อยดูเป็นร่องเป็นอะไรสวยๆหน่อย ก็จะพยายามให้มีเศษทางนู้นนะครับทางแท้งน้ำข้างหน้าเรานุ่น นี่นะครับเอาด้านตรงนี่เป็นหลักอย่างนี้นะครับถูกต้องแล้ว เที่ยวที่แล้วนี่คดเป็นงูเลยเป็นโค้งๆนะครับเพราะที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูก็โค้งตามที่นะครับ ก็เลยเอาตรงนี้เป็นหลักยอมไม่เป็นเศษด้านในตรงแท้งน้ำนะครับ ก็จะดูดีกว่า และอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ท้ายถนนด้วยนะครับท่านผู้ชมใครผ่านมา ผ่านไปมองเห็น โอ้โหรถใครมาวิ่งเนี่ยเละเทะอย่างนี้ก็เสียชื่อเราด้วย อ่ะแก้ไขให้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับไม่รู้ว่านี่ติดถนนนะครับและข้างหน้าเราเป็นแม่น้ำ แม่น้ำพิจิตรเก่านะครับ นี่คนผ่านไปผ่านมาเขามองเห็นนะครับ มันจะเสียชื่อเรา ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแก้ไขนี่แป๊บเดียวดัดร่องให้ตรงเนี่ยวิ่ง สามสี่เที่ยวก็จบ ตรงบริเวณที่รถกำลังวิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวจะดูความแตกต่างนะครับในด้านหน้านี่ผิดกันไกลนะครับตรงนู้นไม่เห็นเศษหญ้าเศษต้นพงนะครับทางนี้ไม่มีเลยเพราะใช้ ใบด้านหน้าเกี่ยนะครับ นี่ยังไม่เจอดันอัดหนักๆนะครับถ้าดักหนักนี่สงสัยจะแย่แต่มั้งเอาเดี๋ยวค่อยแก้ไขกันต่อไปนะครับ ทุกอย่างแก้ไขได้
วิ่งเร็วไม่ได้
จะเริ่มง่อยๆครับ <laughs> จะเริ่มง่อยๆเสียงเครื่องผิดปกติ เอ่อกระเป๋าก็กอบแกบกอบแกบอยู่จะมากอบแกบกอบแกบสามสอง สำหรับงานแก้ในครั้งนี้ก็จะใช้เวลาไม่น่าเกินสามชั่วโมงนะเต็มที่เลย สองถึงสามชั่วโมงนะครับเต็มที่เลยเพราะเราวิ่งไปได้ เลยครึ่งแล้วประมาณ สี่ร่องห้าร่องแล้วทีนี้จะแก้เหลืออีกประมาณสองร่องนะครับ ก็วิ่งสาดดินขึ้นบนหลังคันใหม่นะครับดัดให้ตรง อ่าพังให้พัง เร็วๆเลยได้กลับบ้านนี่ครับเป็นเศษบริเวณตรงนี้ ตรงท้ายผานนี่นะครับ เอาเลยครับข้องใจอีกแล้วเอา ยังไง อะไรอะ เป็นไง
อยู่แล้วครับไม่ใช่อย่างเงี้ยรถอ่ะ มันไม่ใช่ครับมันไม่ถึงเสียงมันดังเกิน มันปวดหูเลยอะแบบว่า อ่าใส่แค่สองปาก
ดังที่เครื่องไง
อืม ไม่ใช่
เดี๋ยวกำลังโทรตามช่างนะครับ เดี๋ยวให้ช่างน้อยมาดูใหม่
คุณโบคุณโบ
เอ้ยช่างโบ้ไม่ช่างน้อยโทษทีช่างน้อย
ดังอ่ะ ดัง
ไปเอาให้เสร็จเดี๋ยวค่อยไปจอดที่บ้านว่ากันใหม่
ดังอ่ะเพื่ออะไรวาวโคตร
กระแทกเหรอ
น่ะมาแค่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  วาวก่อน ว่า เก่งเกิน เหรอ อ้าว มันไม่ใช่แล้วมันเก่งเกินไป
กำลังโทรหาช่างโบ้นะครับ
มันยิ่งร้อยยิ่งดังอ่ะ
บอกว่ามันเคก หมดตะมั่ง ใหม่ด้วยก้านมันคดด้วย
ไอ้วาว ไหนเนี่ย แต่มันยิ่งร้อยยิ่งดังมันไม่ใช่แล้ว
เพราะวิ่งแล้วมันดังนะครับ
ไม่รู้
เขาบอกว่าใส่เกียร์สองแล้วยิ่งดังใหญ่เลย ยังไม่แบบว่าไม่ยังไม่อัดแรงๆนะครับ บอกเสียงวางไม่เคก
ยิ่งลองยิ่งดังยิ่งหักยิ่งดังปวดหูใหญ่เลย
นี่อาการจะเสียตังค์ก็จะ เงาเงาแบบนี้นะครับ บอกแล้วช่างโบอย่ากลับมา เอาให้เนี้ยบไปเลยเสียเวลานิดหน่อย กำลังคุยกับช่างอยู่นะครับบอกรายละเอียดอยู่ ปกตินี่เขาขับนี่ โบนี่จะหอนตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ทีนี้เขาทำเครื่องใหม่มาก็ จะดูอาการด้วย ถ้าวิ่งล่องนี้เขาจะโอ้โหได้ยินเสียงโบหอนประจำ จะเสียอีกต่อหรือเปล่า เหลืออีกเศษ ประมาณล่อง ล่องนิดๆนะครับ ทางด้านริมคันแดนนี่ กำลังโทรหาช่างอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ ช่างโบมา ดูแลเครื่องใหม่นะครับ อ่ะอยากให้จบๆไปเลยไหนๆก็เสียตังค์แล้ว ว่าไง เดี๋ยวมาป่ะ
ผมไปดูให้
วันนี้ป่ะ
น่าจะวันนี้แหละมั้ง
อ่าเดี๋ยวน่าจะวันนี้นะครับเดี๋ยว
มันเดี๋ยวเดี๋ยวป้ามาก่อนอ่ะเห็นไหม
เดี๋ยวช่างโบ้จะ มาดูอาการนะครับ
มันแต่มันไม่ดังมันดังผิดปกติเนาะ ดังเกิน
เกียร์สองยิ่งดังใหญ่เลยไง เออเวลาวิ่งเกียร์สองมันยิ่งดังใหญ่
ทำทำงานเขา
อ่ะทำงานให้เสร็จครับเดี๋ยวว่ากันที่บ้าน อ่ะปึงให้เสร็จนะครับ เกิดอะไรขึ้นให้เกิดนะครับของทุกอย่างแก้ไขได้ เขาบอกว่ามันดังคล้ายๆวาล์วเคกครับ รู้สึกว่าจะเพิ่งรับงานได้แค่งานนี้งานที่สองนะครับ มีอาการดังคล้ายๆวาล์วเคกนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เอาให้เสร็จก่อน อ่าเพิ่งทำให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขเครื่องยนต์กันใหม่ รู้สึกว่า จะดังไม่เพราะหูซะแล้ว เขาบอกว่ามันเสียงดังน่ารำคาญ มันดังผิดปกตินะครับคล้ายๆวาล์วเคก อ่าเดี๋ยวเสร็จงานนี้ ก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับ อ่ะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ แต่ว่าก็ต้องแก้ไขได้ ขับไปเครียดไปนะครับ รถอาการไม่ดีอีกแล้ว เพิ่งซ่อมเสร็จมารับงานนี้เป็นงานที่สองนะครับ อาการไม่ค่อยดีซะแล้วต้องไป ซ่อมใหม่อีก ทำการรื้อวิจัยใหม่นะครับ เครื่องมันดังจัดนะครับ จะเสียตังค์อีกแล้ว อาการแบบนี้คล้ายๆจะมีการ วิจัยใหม่นะครับ เกิดเสียงดังกับเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับปรุงกันใหม่นะครับเมื่อเสร็จงานนี้ เสียงยนต์เสียงเครื่องยนต์อาการไม่ค่อยดีนะครับ อ่าประกาศครับประกาศ ช่าง โบนะครับช่างโบช่างโบ เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ มาทำการวิจัยกันใหม่ เสียงเครื่องยนต์มันดังผิดปกตินะครับ ผมบอกแล้วว่าอย่ากลับมาอีก ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องยนต์นะครับมีเสียงดังผิดปกติ มาให้ไวเลยช่างโบครับ อ่าสำหรับงานแก้นะครับ ลองสุดท้ายแล้ว เสร็จงานนี้เราจะจะจะไปทำการรื้อวิจัยใหม่นะครับ เสียงเครื่องยนต์มัน ดังไม่เพราะนะครับและค่อนข้างรู้สึกว่าจะมีปัญหาทาง อะไรก็ไม่รู้นะมันเสียงดังแล้วก็คล้ายวาล์วมันเคก เดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวจะรายงาน ให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับ นี่ครับงานแก้สวยๆ มาวิ่งตรงทุกร่องเลย อ่ะลองสุดท้าย ทำการทิ้งทวน หรือวิจัยใหม่ ให้จบสิ้นงานนี้นะครับ เราค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวก็ไป ดูกันที่บ้านนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบนะท่านผู้ชมก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ